เฮ็ดกับข้าว
Nej, igen hade mamma.
ย่างผัก ปีนี้ อันอัน โอ้ย ผักซีหาทางดากโอ้ยผักซี
Dill.
เออ ผักซี สิบ ห้า
Taxi Falang.
อืม
Tror jag har den här ja.
อืมไปกินซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องกินซุปหน่อไม้ส้ม
Maj.
แบมบูเซาแบมบู
Kolla, den är stenhård.
ข่อยสิลองเบิ่งเด้อข่อยสิ ใส่อันนี้
De skickar två lager.
ข่อยใส่กระชายนำ <coughs> มันสิเป็นจังไดใส่กระชาย
Jättetorra. Det här ska jag aldrig betala då.
เอาบักพริก เอาของเป็นไทยๆมากินน้ำกับบ่ได้หลายดอก
Stenhårda och jättetorra.
เบิ่งเบิ่งข่อยสิซุปลองเบิ่งมันสิเป็นจังไดเฮ็ดตามที่เฮามีน่ะแหม่
Jag hade ju rätt, han var ju rätt schysst han i Dojen Einar skor inne i Leksand.
เขาเจ้าก็กินอาหาร อันคริสต์มาส
De får gå och äta innan hela vintern.
อุ้ยอืมป้าป้ามาซิมให้หน่อยสิโอ้ไม่ชิมเดี๋ยวฉันชิมเองโอ้เอาปลาเดียกจะเสียบป่ะเนาะน้องประทินต้องนาเอานั้นให้แม่หน่อยผักซีกับต้นหอมนะลูก
Mamma เธอไม่เห็นเหรอตอนนี้ฉันทำผม
ทำผมโอ้ยทำผมก็หยิบมาให้ซื้อก็ได้เด้อเอามา
โอเคเอาก่อนมัดก่อนนะ
อืมเฮ้ย
Har du köpt julmust?
เนี่ยเอามา
Mm, precis.
อืมเอามาขอบคุณค่ะ
Pappa gjorde mig så jag tar
Varför är handen den här?
Nej, jag ska bara.
Och går den upp för?
Jag gör det bara.
ลองเบิ่งมันเป็นยังไง
Skönt, det kommer knappt öppna och stänga.
ให้ผักซีนำเฮ็ดตามนี้น่ะเฮ็ดตามที่เฮามีน่ะล่ะอากาศมันหนาวมันน่ะขึ้นอยากกินน้ำสิพี่น้องมันเอาบักกอมาสามหน่วยอืมแต่เสียบอยู่เนี่ยไปว่า
Oh, this one spicy today.
ฮะ
Padron.
อืมอืมเสียบไปกินข้าวไปที่นี่
Sellerina.
อืมเสียบลองเบิ่งเสียบผงชูรสใส่ก่อนเด้อ <laughs> พูดนะเอามานำ ขาดบ่ได้เด้อันซีขาวนี่
Såg man Hales kedjan?
Mm.
ขาดบ่ได้แท้ๆคือผงชูรส ออกไปข้างนอกคราวนึงเมื่อกี้มัน หนาวครับพี่น้องก็เลยเข้ามา
Det är klart han har en podd. Han måste ju för fan ha ett svar.
ล้ออันปูกับยาล้อครอบครัว สิขับผ่านไปบ้านฟังพุ่น คนก็ไปเต้นเมียนหมอลำใส่สโนอ่อนซ้อนสโนอะไร ใส่อันเก่านี่แหละ วะ
Pappa,
อื
Mm.
ม
jag har tråkigt.
ซุปหน่อไม้ส้มมากินซุปหน่อไม้ส้มนี่มา มาลูก ผักหลายๆ นี่ละบะ มาเมืองนอก มาจากมือก็เอา โคกเอาสากมานำ ฝากไว้บ้านปู่มียาพี่น้อง โคกกับสากไปใส่ก็ซื้อแตะโคกกับสากขาดบ่ได้เนี่ยมันขาดบ่ได้ของจังเสียบักพงบักพริก มากินข้าวนำกันค่ะ กินซิมดิป๊าป๊า มื้อนี้คริสต์มาสแน่
Merry Merry Christmas. God jul.
อืมกูอยู่ Merry Christmas นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย